น้ำปูนใสที่ทำจากปูนแดงเมื่อทำเสร็จแล้วเอาแก้วตักดู ถ้าตักดูแล้วน้ำปูนไม่สีขาวใสแบบนี้ออกสีเหลืองอ่อนๆหรือสีเหลืองเข้มๆก็แสดงว่า น้ำปูนนี้เข้มข้นเกินไป เมื่อเข้มข้นเกินไปเอาไปใช้ทำคงไม่ได้นะครับนะวิธีแก้ก็คือให้เราครับตักน้ำปูนเนี่ยออกก่อนครึ่งถังนะครับนะตักออกครึ่งถังและก็เติมน้ำเปล่าลงไปใหม่ครับนะถ้าหากว่าเกิดถังนี้มีเนื้อที่พอที่จะเติมน้ำเปล่าได้อีกก็เติมไปครับไม่ต้องตักเก่าออกแต่ถ้าว่าเนื้อที่ไม่สามารถพอที่จะเติมน้ำเปล่าได้อีกก็ตักออกมาครึ่งถังและก็เติมน้ำเปล่าลงไปใหม่ให้เหมือนเดิมให้เต็มเท่าเดิมแล้วก็คนให้เข้ากันครับทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าถ้าพรุ่งนี้เช้าดูแล้วยังเหลืองอีกก็ทำเหมือนเดิมอีกทำไปจนกว่าน้ำปูนจะออกสีขาวใสแบบนี้ถึงจะเอามาใช้ทำขนมได้ครับนะถ้าออกเหลืองใช้ทำขนมครกไม่ได้ครับน้ำปูนเข้มข้นเกินไป